สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังแบบร้อนแรงอยู่ในความสนใจเลยนะคะ ก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับผม
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความไม่พอใจต่อท่าทีของรัฐบาลไทยเราค่อนข้างชัดเจนเลย ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็มีกิจกรรมจริง ๆ ด้วย
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็มาจากหลายส่วนเลยครับ ทั้งความคิดเห็นที่หลากหลายมากๆเอ่อในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีรายงานสรุปเหตุการณ์จริงด้วย ที่กลุ่มประชาชนเข้าไปแสดงจุดยืนกันถึงหน้าสถานทูตกัมพูชาเลย
ค่ะ เป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองสำรวจดูว่า แก่นของความรู้สึกไม่พอใจนี้ มันคืออะไรกันแน่ มีประเด็นไหนบ้างที่ถูกหยิบมาพูดถึงกันเยอะๆนะคะ จากที่รวบรวมมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า มีความรู้สึกไม่พอใจเอ่อค่อนข้างรุนแรงกับรัฐบาล
ครับ
มีเสียงเรียกร้องดัง ๆ เลยให้ใช้มาตรการที่แข็งกร้าวขึ้น อย่างเอ่อขับทูตไปเลย
อืม
หรือยกเลิก เอ็ม โอ ยู บางฉบับที่หลายคนมองว่าไทยเราเสียเปรียบโดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรทางทะเล
ครับผม
แล้วก็มีการพูดถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มคปทด้วยค่ะ เครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาตินะคะ ที่ไปรวมตัวกันหน้าสถานทูต
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าความไม่พอใจนี้มันไม่ได้ลอยๆขึ้นมานะ
ค่ะ
แต่ในข้อมูลเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่จับต้องได้หลายเรื่องเลย เช่น การเผาศาลาพักที่ชายแดน
อ๋อ ค่ะ
การอ้างว่ามีการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาตั้ง สองร้อย เมตร ประเด็นที่ยังคาราคาซังเรื่องปราสาทตาเมือนธม
อืม ปราสาทตาเมือนธม
หรือแม้กระทั่งความกังวลเรื่องเกาะกูดก็มีนะครับ แล้วการที่ในข้อมูลระบุว่าประชาชนรู้สึกเหมือนต้องไปเอ่อสอนประวัติศาสตร์เจ้าหน้าที่ทูตเองเนี่ย
โห
อันนี้มันสะท้อนความไม่ไว้วางใจในการดำเนินการของรัฐพอสมควรเลยนะครับ
นั่นสิคะ แล้วข้อมูลยังชี้ไปที่ความรู้สึกว่าการเจรจาเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ครับ
อย่างการพบปะของคุณภูมิธรรมกับตัวแทนกัมพูชา ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าเหมือนเป็นแค่การสร้างภาพ
อืม
ไม่ได้ประโยชน์จริงจัง แล้วก็มีข้อสังเกตด้วยว่า ฝ่ายไทยไม่มีตัวแทนกองทัพร่วมโต๊ะเหมือนฝั่งกัมพูชา
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เขาพูดถึงกันเยอะ
ค่ะ มีคำพูดแรงๆ อย่างประชาชนกินข้าวไม่ได้กินหญ้า ปรากฏในความเห็นต่างๆ ด้วยนะคะ สะท้อนความรู้สึกจริง ๆ เลย
ครับ คือในมุมมองจากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับ เขาชี้ว่าท่าทีที่ดูเหมือนประนีประนอมของรัฐบาลไทยเนี่ย
ค่ะ
กลับถูกมองว่าไปเพิ่มความกล้าให้อีกฝ่ายเสียอย่างนั้น
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันเลยเกิดเป็นข้อเรียกร้องให้ทหารเข้ามามีบทบาทในการเจรจามากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็อยากให้รัฐบาลแสดงจุดยืนที่มันชัดเจนกว่านี้ เช่นเอ่อลองปิดปราสาทตาเมือนธมชั่วคราวไปเลยไหม
ค่ะ
หรือส่งหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการไปเลย นอกจากนี้ในข้อมูลยังมีการอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์กัมพูชา หรือความเป็นไปได้เรื่องมหาอำนาจหนุนหลัง
ค่ะค่ะ
ซึ่งต้องย้ำนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยเป็นมุมมองและความเห็นที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราได้มา ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เราพิสูจน์ได้นะครับ
เข้าใจค่ะ คือมีความกังวลไปถึงขั้นที่ว่าอาจจะบานปลายเป็นความขัดแย้งรุนแรงอย่างที่มีความเห็น เขียนว่าบ้านเมืองจะรบกันแล้วอะไรแบบนี้
ครับผม
มีการโยงไปถึงเหตุการณ์เผาสถานทูตในอดีตด้วยซ้ำ แล้วก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเลยทีเดียว
อืม ถ้าให้สรุปแก่นจริง ๆ ของเรื่องนี้จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็คือความกังวลที่ฝังลึกของประชาชนเกี่ยวกับอธิปไตย และก็ผลประโยชน์ของชาตินั่นแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งมันกำลังปะทะอย่างจังกับมุมมองที่ว่า รัฐบาลยังตอบสนองไม่เพียงพอ หรืออาจจะไม่ตรงจุด
อืม ไม่ตรงจุด
จนนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ประชาชนรู้สึกว่าต้องออกมาเคลื่อนไหวแสดงพลังด้วยตัวเอง อย่างที่เราเห็นในการรวมตัวที่หน้าสถานทูตนะครับ
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นชัดๆ จากข้อมูลชุดนี้ก็คือ ความรู้สึกไม่พอใจที่ก่อตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยในหมู่ประชาชน เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนกับกัมพูชา
ครับ
ความรู้สึกนี้ก็ถูกกระตุ้นจากเหตุการณ์รูปธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น ประกอบกับมุมมองว่ารัฐบาลยังดำเนินการไม่เข้มแข็งพอ
อืม
จนนำไปสู่การแสดงออกผ่านการประท้วง และก็ข้อเรียกร้องที่ดูหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทั้งระดับความเคลื่อนไหว แล้วก็ความรู้สึกไม่พอใจที่สะท้อนออกมาจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ความคาดหวังของประชาชนในการปกป้องอธิปไตยอย่างแข็งขันเนี่ย กับกลไกและแนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศของรัฐ ซึ่งก็ต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วตอนนี้มันสอดคล้องกันดีอยู่ หรือว่ากำลังมีช่องว่างที่ห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในสถานการณ์ปัจจุบันกันแน่ครับ